สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ในแบบ Grow a Garden นั่นเองนะครับผมนะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเจ้าหมานะครับนะหรือว่าสัตว์เลี้ยงใหม่นั่นเองนะครับผมนะฮะฮอทดอกนะครับผมนะซึ่งความสามารถของเจ้าตัวนี้นะฮะก็ทำเป็นเล่นไปนะคือโหดใช้ได้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเหมือนแอบจะมี
ตายเหี้ยกูตก
bug อยู่เหมือนกันนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะพาให้ทุกคนมาดูนะครับนะทุกคนก่อนอื่นนะผมจะมาอธิบายความสามารถของมันก่อนกันละกันนะครับซึ่งเจ้าหมาตัวนี้นะฮะทุกๆ4นาทีนะครับนะมันจะทำการฉี่นะผมขอเรียกฉี่กันละกันนะระยะ8
แม่ตกกูไม่ไหวได้ไงวะ
stack นะครับผมนะฮะซึ่งจะมีระยะเวลาอยู่ประมาณ30วินะครับผมนะมันจะมี2 buff นะครับหรือว่ามี2 skill นั่นเองนะก็สีเหลืองนะครับนะซอสมัสตาร์ดนะครับนะมันจะทำการลด cooldown ให้ 21% นะครับนะแล้วก็สีแดงนะเป็นซอสมะเขือเทศนะจะทำการเพิ่ม EXP ให้กับสัตว์เลี้ยงของเรานะเวลาอยู่ในระยะนะครับผมนะฮะซึ่งมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูนะมันจะเข้าใจได้ง่ายกว่า โอเค ว่าอะไรโอเคใกล้ skill แล้วฮะนี่เหลืออีก2วิ นี่เห็นไหมมันเริ่มฉี่แล้วทุกคนผมขอเรียกมันฉี่แล้วกันนะดูดิโคตรเหมือนอะ <laughs> สีเหลืองนะครับนะลด cooldown นะสีแดงนะครับนะเพิ่ม XP นะจำแค่นี้ก็พอนะครับทุกคนแต่ว่ามันใช้ยากโคตรนะครับนะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงนะครับนะมันจะเดินไปเดินมานะครับนะมันไม่ค่อยจะอยู่กับที่สักเท่าไหร่นะดูดิเห็นไหมคือผมจะใช้ทดลองเป็นตัวดีโลนะครับผมนะฮะเห็นไหมดูดิดีโลมันเดินมั่วเลยฮะ มันจะได้ผลเฉพาะตัวสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในระยะวงนะครับผมนะทุกคนดูดิเห็นไหมเดินมั่วเลย เนี่ยเห็นไหมถ้ามันยืนอยู่ในวงสีเหลืองมันก็จะลด cooldown นะครับผมนะประมาณนี้เดี๋ยวผมรอ skill ใหม่ดีกว่าไหม <laughs> ใช้ยากอยู่เหมือนกันตัวนี้ โอเคฮะใช้ skill แล้วแต่สีแดงฮะใช้ skill คนละที่กันเลยนะครับเราต้องมาใช้ combo กับแพนเค้กเองนะแต่อันนี้ขนาดผม combo กับแพนเค้กนะมันยังมั่วเลยทุกคนดูดิ โอเคฮะซึ่งสีแดงนะครับนะจะเพิ่ม XP นะครับเนี่ย 21% นะครับเนี่ยผมจะลองลากลิงไปดูนะครับเพราะลิงมันนั่งหัวน้ำอยู่กับที่เนาะผมไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า XP มันจะเพิ่มเยอะหรือเปล่า ไหนดูดิ27 28โอ้โหเพิ่มนิดเดียว <laughs> มันเหมือนมันไม่เพิ่มเลยทุกคนนะฮะซึ่งอันนี้ผมบอกเลยสัตว์เลี้ยงตัวนี้อาจจะยังบั๊กอยู่นะ skill passive มันอาจจะยังไม่ทำงานนะเว้ยทุกคนซึ่งมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูนะครับนะแต่ถ้ามันทำงานผมบอกเลยว่ามันโกงมากทุกคนทุกคนลองคิดสภาพดิทุกคน มีหมาตัวนี้5ตัวนะครับนะแล้วก็ลด cooldown 20% เนี่ย5ตัวก็100นะลด cooldown 100% นะทุกคนคิดเอาดิคือแบบโคตรโกงนะครับนะแต่ว่ามันยังบั๊กอยู่นะเดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นยังไงบั๊ก โอเคตอนนี้ก็ใกล้ skill ละโอเค skill แล้วทุกคนนี่เห็นไหมอู้กลางแพนเค้กเลย <laughs> นี่ทุกคนเห็นป่ะซึ่งไอ้ดีโลนะครับนะคือของผมมันติดลด cooldown แล้วนะครับนะถ้ามันยืนอยู่ในวงสีเหลืองแบบนี้นะคุณเห็นป่ะ20วินะครับนะทุกคนแต่ถ้าดีโลเดินออกจากวงนะครับนะมันก็จะทำการกลับมาสู่สภาพปกตินะฮะเดินออกจากวงหน่อยเพื่อนให้คนดูเห็นหน่อยว่ามันลด cooldown จริงๆ เดินออกแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวดู cooldown มันจะกลับมาเหมือนเดิมเห็นไหม2นาทีนะครับนะทุกคนเห็นไหมมันลด cooldown ประมาณ 2-3 นาทีเลยนะครับนะค่อนข้างที่จะโกงนะอันนี้ขนาดแค่ตัวเดียวนะทุกคนถ้า2ตัวก็6นาทีอ่ะ3ตัวก็แบบ9นาทีอ่ะคือแบบโคตรโกงนะครับนะทุกคนแต่5ตัวคือ 100% เลยนะครับผมนะฮะแต่ว่ามันมี bug นะครับนะ bug อะไรนะครับคือมันข้อเสียมากเลยนะครับผมนะคือ skill ของหมามันไม่ทำงานแค่นั้นเองนะมันถ้าไม่ทำงานยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู อุ้ยโอ้โหมัน skill ซ้อนกันตรงนี้2อันนะทุกคนแต่ว่าดีโลผมจะเดินไปเหยียบโอ้ยเดินเหยียบ ดูรถ cooldown ฮะเท่าไหร่ โอ้8นาที7นาที9นาที9นาทีเหลือ7นาทีนะครับผมนะเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม7นาทีเห็นปะโอ้โห9นาทีเหลือ7นาที ลดเท่าไหร่วะ2เหรอสัก2นาทีนี่หว่า <laughs> มันอาจจะเดินไม่เหยียบทับกัน2อันนะทุกคน เนี่ยโอ้โห แต่ว่า มันเหมือนจะโกงนะแต่มันก็ เฉยๆสักนิดนึงนะเอาจริงๆซึ่งมันยังมี bug อยู่เดี๋ยวให้ดูซึ่ง bug นะครับนะคือถ้ามันลด cooldown ของสัตว์เลี้ยงของเราจนแบบใช้งานได้แล้วคือสัตว์เลี้ยงของเราจะไม่ใช้งานนะเดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูคือมันจะค้างอยู่ที่หน้า ready ตลอดเวลานะมันจะไม่ยอมใช้ skill นะผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมนะครับ เหมือนแบบเจ้าหมามันยังแบบ bug ยัง skill แบบมันยังไม่ทำงานอะ โอเคฮะทำงานแล้วนะครับผมทุกคนนี่นะครับผมนะเห็นปะ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูดีโลนะเห็นไหม skill มันพร้อมใช้งานแล้วนะครับนะขึ้นคำว่า ready นะแต่ว่ามันไม่ยอมใช้งานนะจนกว่ามันจะเดินออกนะเห็นไหม cooldown ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันไม่ทำงานวะทั้งที่ skill มันก็ขึ้นคำว่า ready แล้วนะทุกคนมันไอ้เจ้าหมามันน่าจะยัง bug อยู่นะครับผมนะฮะอย่างนี้มันเหมือนแบบไม่ทำงานเลยนะครับผมนะฮะ ดูดิมันแค่ขึ้นคำว่า ready แต่ก็ไม่ใช้อ่ะพอเดินออกปุ๊บก็ cooldown ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผมนะอันนี้ก็น่าจะเป็น bug อยู่นะครับผมทุกคนคือความจริงแล้วนะมันควรที่จะแบบว่า อยู่ในวงปุ๊บลด cooldown ปุ๊บใช้ skill เลยนะจริงๆแต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ใช้นะครับอันนี้น่าจะยัง bug อยู่นะอันนี้ใครเป็นเหมือนผมบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ผมก็ลองทดลองดูตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วผมก็ทำไม่ได้มันก็แบบไม่ยอมใช้ skill อะคือตัวดีโลผมไม่ได้ bug หรืออะไรนะเดี๋ยวผมจะรอให้ดูนะว่ามันใช้ skill ได้ปกตินะครับ เนี่ยเห็นไหมดีโลผมก็ใช้ skill ได้ปกติเห็นปะแต่ว่ามันไม่ยอมทำงานด้วยผมก็งงเหมือนกันนะน่าจะเป็น bug อยู่นะครับอันนี้ ดูดิ เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกรอบอะ โอเคครับดูรอบนี้นะครับเห็นไหม ดีโลผมขึ้น ready แล้วเห็นปะมันก็ไม่ยอมทำงานนะครับนะจนกว่าแม่งจะเดินออกนะคืออารมณ์ง่ายๆคือเหมือนหมามัน <laughs> skill มันไม่ทำงานเลยทุกคน ถึงลด cooldown ไปปุ๊บแม่งมัน cooldown ผมมันพร้อมหรือว่า skill พร้อมใช้งานปุ๊บมันก็ไม่ยอมใช้งานนะทุกคน เดี๋ยวดิเอาปีนต้นไม้อีกอ่ะ เดินไปเหยียบอีกเพื่อน ผมว่าหรือว่ามันเนี่ยเดินเหยียบเห็นไหม skill ready นะแต่ก็ไม่ยอมพ่นพิษนะเห็นไหมดูดิ จนกว่าจะเดินออกอะเดินออกแล้ว cooldown ก็นับแบบปกติ เนี่ยดูดิงงมากเลยทุกคนผมว่าหมามันอาจจะยัง bug อยู่นะเพราะว่าเหมือน XP ไอสีแดง XP มันก็เหมือนไม่เพิ่มเลยทุกคนแม่งเหมือนแบบ เออ ตอนแรกอะลิงอะมันผมเอายัด XP สีแดงมันก็ไม่เพิ่มนะเว้ยทุกคนมันก็แบบกระจอกกระจอกอะเออ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะยังบั๊กอยู่นะ ประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะหรือว่าใครเป็นแบบผมบ้างนะหรือว่าใครมีวิธีแก้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้บายผมนะเจอกันในคลิปหน้านะครับผมนะถ้ามันไม่บั๊กนะผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่โกงอีกตัวหนึ่งเลยนะครับนะทุกคนลองคิดสภาพดูคนที่แบบมีปลาหมึกยักษ์อะปลาหมึกยักษ์ลุงอะแล้วก๊อป skill เนี่ยแล้วก็แบบแม่งวงทั่ว map อะ <laughs> โคตรโกงนะเอาจริงเออโอเคสำหรับคลิปนี้บายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย